ข้าแต่พระโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาชั้นพรหมไม่ใช่ทั้งหมด ที่มีญาณหยั่งรู้ อย่างนี้ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาชั้นพรหมเหล่าใดผู้ยินดีด้วยอายุวรรณะ สุขยศ และความอธิบดีอันเป็นของพรหม แต่ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออกไปอย่างยิ่งแห่งอายุเป็นต้นนั้น เทวดาชั้นพรหมเหล่านั้นไม่มีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลที่มีอุปทานขันธ์เหลือว่ายังมีอุปทานขันธ์เหลือ ในหรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ เหลือว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ส่วนเทวดาชั้นพรหมเหล่าใดไม่ได้ไม่ยินดีด้วยอายุวรรณะสุขยศและความเป็นอธิบดีอันเป็นของของพรหมและรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออกไปอย่างยิ่งแห่งอายุเป็นต้นนั้น เทวดาชั้นพรหมเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นอุเป็นอุภโตภาควิมุตติวิมุตติเทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่าท่านผู้นี้แลเป็นอุภโตภาควิมุตติวิมุตติ กายของท่านจักตั้งอยู่เพียงใด เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักเห็นท่านเพียงนั้นเพียงนั้นเพราะกายสลายไป เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักไม่เห็นท่าน ข้าแต่พระโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ในบุคคลผู้ไม่มีอุปาทานขันธ์เหลืออยู่เหลือว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ข้าแต่พระโมคคัลลานะ ผู้นิรทุกข์ อนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นปัญญาวิมุตติ เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลเป็นปัญญาวิมุตติ กายของท่านจักตั้งอยู่เพียงใด เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักเป็นท่านเพียงนั้น เพราะกายสลายไป เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักไม่เห็นท่าน ข้าแต่พระโมคคัลลานะ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ในบุคคลไม่มีอุปาทานขันธ์เหลือว่า ไม่มีอุปาทานขันธ์เหลือ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะ ผู้นิรทุกข์ อนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นกายสักขี ผู้บรรลุนามแล้วกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลเป็นกายสักขีแม่แม้ไฉน ท่านผู้นี้เสพเสนาสนะ ไม่สมควรอยู่คบกัลยาณมิตร อบรมอินทรีย์พึงกระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอดเยี่ยมที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ข้าแต่โมกท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้มีอุปาทานขันธ์เหลือว่ามีอุปาทานขันธ์เหลือ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ อนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็น เป็นทิฏฐิปัตตะผู้ถึงที่สุดทิฏฐิ เป็นสัทธาวิมุตติผู้หลุดพ้นเพราะ ศรัทธา ข้าแต่ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ อนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็น ธรรมานุสารี ผู้ดำเนินตามกระแสธรรม เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลเป็น ธรรมานุสารี แม้ไฉนท่านผู้นี้เสพเสนาสนะที่สมควรอยู่คบกัลยาณมิตร อบรมอินทรีย์ พึงกระทำให้แจ้ง ซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อัน ยอดเยี่ยมที่กุลบุตรทั้งหลาย ออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบด้วยการ นั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ข้าแต่โมคคัลลานะผู้นิรทุกข์เทวดาเหล่านั้น ย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่าง นี้ในบุคคลที่มีอุปาทานขันธ์เหลือว่ามีอุปาทานขันธ์เหลือ ลำดับนั้นท่านโมกท่านมหาโมคคัลลานะ ชื่นชมยินดี ภาษิตของท้าว ติสสะพรหม หายจากพรหมโลกไปปรากฏที่เขาคิชฌกูฏ เหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียด แขนที่คู้และ คู้แขนที่เหยียด ฉะนั้นแล้วท่านมหาโมคคัลลานะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่ส่วนข้างหนึ่ง ครั้งแล้วได้กราบทูลถาม เสนาปราศัยกับท้าวติสสะพรหมทั้งหละทั้งหมด แด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนโมคคัลลานะ ก็ท้าวติสสะพรหมไม่ ได้แสดงบุคคล นิมิต วิหารี ผู้ ปกติบรรลุเจโตวิมุตติ อันมา นิมิตให้อยู่ที่เจ็ด แก่เธอหรือ พระมหาโมคคัลลานะ กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้ สุตถคตบัดนี้ เป็นการควรที่พระผู้มีพระภาคจะฟังทรงแสดง จะพึงทรงแสดงบุคคล อนิมิต วิหารีที่เจ็ด ข้าแต่พระตพระตถาคต ข้าแต่สุคตผู้ภิกษุทั้งหลายให้ฟัง พระผู้มีพระภาคว่าจักทรงจำไว้ดูก่อนโมคคัลลานะ ถ้าอย่างนั้นเธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ท่านพระมหาโมคคัลลานะทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนโมคคัลลานะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมบรรลุเจโตวิมุตติอันมหานิมิตได้เพราะไม่ได้ใส่ใจถึงนิมิตทั้งปวงอยู่ เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลบรรลุเจโตวิมุตติอันหานิมิตมิได้ เพราะไม่ใส่ใจถึงนิมิตทั้งปวงอยู่ แม้ไฉนท่านผู้นี้เสพเสนาสนะที่สมควรอยู่คบกัลยาณมิตร อบรมอินทรีย์พึงกระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตโดยต้องกามนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงดูก่อนโมคคัลลานะ เทวดาเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ในบุคคลผู้มีอุปทานขันธ์เหลือว่ามีอุปทานขันธ์เหลือ จบพระสูตร ขอลงคลิปก่อนนะคะ